สวัสดีครับกำไรหยกฟาร์มนะครับผม มาอัปเดตลูกๆของเจ้าแสนมงคลนะครับผมมี พี่ๆในไลน์อยาก เห็นลูกๆของเจ้าแสนมงคลนะครับผม บวกกับแม่เทา คู่เกิดเจ้าเทา5 วินะครับผม5 วิกินตาไปข้างหนึ่ง <laughs> ก็เลยเรียกเทา5 วิ เจ้าเทาวิสามันนั่นแหละเทาวิสามันเทา5 วิเรียกสั้นๆเทา5 วิ ลูกๆเขาแข็งแรงนะอาจจะซึมๆนิดนึงทะเลาะกันเมื่อเช้า ทะเลาะกันหน้าเขียวหน้าบวม สองตัวหน้าบวม ก็เลยดูซึมๆนิดนึงครับเจ็บ ระบมแผลมั้ง มันคึกจัด <laughs> เช้าๆจะคึกจัด ถ้าให้อาหารช้าเนี่ยมันจะทะเลาะกันมันโมโหหิว ว่าจะจับแยกแม่มันออกอยู่ รออากาศมันดีๆก่อนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็เลยยังไม่ได้แยกแม่ออก ให้เขานอนให้แม่กกอยู่ คืนนี้เดือนหน้าก็แบ่งได้นะครับเดือนหน้าก็แบ่งได้พี่ๆถามมานะพี่ๆถามมานู้นหน้าเขียว <laughs> ทะเลาะเจ้าตัวนี้สองตัวนี้ทะเลาะ ของนี้สำเนาถูกต้อง <laughs> ของนี้สำเนาถูกต้องได้พ่อ ทั้งแข้งทั้งสีทั้งขน เมียนุติดแม่ไอตัวแจ้นะติดแม่ มีตัวแจ้ติดแม่ตัวนึง ไอ้ตัวนี้ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียแต่งอนใหญ่ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียติด แม่ติดไปทางแม่ ออกเทาๆลายๆ เด็กๆแข็งแรงนะเด็กๆแข็งแรง วันนี้อาจจะซึมนิดนึงทะเลาะกันเมื่อเช้า เนี่ยหน้าบากเลย ดีมาเห็นทัน <laughs> ช่วงนี้ต้องเดินเลาะทุกวันต้องเดินเลาะบ่อยๆ ทะเลาะกันดีจังเลย ยิ่งลูกเจ้าลีโอยิ่งทะเลาะกันทุกคอกเลย ตาย คอกละตัวคอกละตัวลูกเจ้าลีโอ3แม่เก็บไป3ตัวละ ลูกเจ้าลีโออันนี้ลูกเจ้าแสนมงคลนะครับลูกเจ้าแสนมงคลพี่ๆไลน์มาอยากเห็นนะครับผมอยากเห็น ลูกเจ้าแสนมงคล ของนี้ติดไปทางแม่ ติดไปทางแม่ตัวหนึ่ง สองตัว แล้วก็ติดไปทางพ่อสองตัว ไปติดพ่อสองตัว อันนี้ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย อันนี้น่าจะลอยกลางๆเนี่ยตัวเล็กเนี่ย อันนั้นลอยสองพวกสามตัวน่าจะ27 28ยืนเหมือนพ่อมันเลยเนี่ยตอนนี้หางกระดกตัวดึง อาจจะง่อยๆนิดนึงอาจจะง่อยๆนิดนึง เด็กๆเขาทะเลาะกันเมื่อเช้า เดี๋ยวพาไปดู เห็นพี่ๆถามลูกเจ้าแดงใหญ่ลูกเจ้าแดงใหญ่นี่ลูกแม่เทานะผม ลูกแม่เทา อันนี้ลูกเจ้าลีโอ เจ้าลีโอ อันนี้ก็ลูกเจ้าลีโอก็ตัวเมียตายไปตัวหนึ่งทะเลาะกัน ลูกเริ่มใหญ่แล้วนะครับลูกเจ้าลีโอ ลูกเจ้าลีโอว่าจะเก็บไว้แบ่งไม่ใช่เก็บไว้แบ่ง เก็บไว้ test ก่อนยังไม่แน่ใจ เป็นพ่อใหม่ยังไม่เคยผ่านไฟกันเลยยังไม่แน่ใจยังไม่กล้าปล่อยลูก ตัวนี้ตั้งราคาไว้สูงก่อนคู่ละ 5,000 3 เดือนคู่ละ 5,000 ตั้งราคาไว้สูงก่อนไม่อยากแบ่งรอเช็คลูกก่อนกลัวไปแล้วพลาด เดินออกมาก็เดินเอา จะพาไปดูลูกเจ้าแดงใหญ่ ลูกเจ้าแดงใหญ่ก็ เดือนหน้าก็แบ่งได้เลยแบ่งได้ลูกเจ้าแดงใหญ่ก็คู่ละ <coughs> 1,000 3 เดือนผู้เมียคู่ละ 1,000นะครับผมคู่ละ 1,000ลูกเจ้าแดงใหญ่ แดงใหญ่เป็น สายหยกคีรีนะหยกคีรี9 ล้าน แดงใหญ่ แม่เขาจะเป็นลูก แม่เป็นลูกสาวของเจ้าแสนมงคล แม่เขาเป็นลูกสาวเจ้าแสนมงคล แข็งแรงมากแข็งแรงมากคอกนี้ ก็ทะเลาะกันเสียไปตัวหนึ่ง <laughs> ตัวเล็กสุดมันจะชอบโดน พี่ๆเขาแกล้ง ของเนี่ย 1,500 ดีกว่า ดูแววดีกระดูกดีนั่นกระดูกเบลอเลย3 เดือนคู่ละ 1,500 นะครับผม3 เดือนคู่ละ 1,500 3 เดือนคู่ละ 1,500 ผู้เมียนะครับผมผู้เมียกระดูกดีมาก แข้งสวยแข้งกลมบล็อกเลย เป็นสายเลือดดีทั้งพ่อทั้งแม่นะครับผมสายเลือดแม่เป็นแสนมงคล แสนกลแสนมงคลแสนมงคลแสนกลนะครับผม พ่อสายพ่อจะเป็นแดงใหญ่ แดงใหญ่หยกคีรี9 ล้านนะครับผมแดงหยกคีรี9 ล้าน ลูกๆแข็งแรงมากกระดูกดี ตัวนี้ก็รอเดือนหน้าเดือนหน้าแบ่งได้นะเดือนหน้าแบ่งได้ เดือนหน้าแบ่งได้ อันนี้แจ้ <laughs> แจ้ จะมีผู้กี่ตัวผมยังแยกไม่ออกตอนนี้ยังแยกไม่ออกนะครับ ยังแยกเพศไม่ออก เดี๋ยวต้องรอดูอีกนิดนึง แม่นี้ไม่ค่อยให้ตัวผู้ด้วย แม่นี้ส่วนมากให้แต่ตัวเมีย เดี๋ยวต้องดูอีกนิดนึงจะมีตัวผู้หรือเปล่า ต้องดูมัน โตอีกนิดนึง ไอ้แจ้ใหญ่ๆน่าจะตัวผู้ อันนี้ก็ลูก อะไรนะ ลูกเจ้าแสนมงคลนะครับผมลูกแสนมงคลแต่ว่าแม่นี้เป็น แม่เขาหลังค่อม แม่เขาหลังค่อมเขาออกลูกหลังเขาจะออกชอบค่อม ก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่คอกพี่เขาเบอร์แข้งดีมาก เบอร์แข้งดีก็เลยทิ้งไม่ได้ ก็เลยเพาะเล่นๆไว้เล่นเองนะเพาะเล่นๆไว้ เอาเข้ากับไตเหี่ยวดีมากแม่ตัวนี้ พ่อกับแม่กระดูกมันรับกันดี กระดูกใหญ่แต่ว่าตัวไก่ไม่ใหญ่นะตัวไก่ประมาณ24 25แต่ว่ากระดูกใหญ่เบ้อเร่อ จับสวยนะผม ดูแล้วตัวไม่ใหญ่แต่ว่าจับสวย กระดูกใหญ่ แม่ตัวนี้จ่ายลูกกระดูกดี มีลูกๆเขา แม่นี้หลังค่อมนะแม่นี้หลังค่อม ต้องแจ้งก่อนนะต้องแจ้งก่อนแต่ว่ากระดูกดี เบอร์แข้งดีแม่นี้เบอร์แข้งดีทิ้งไม่ได้เบอร์แข้งดีทุกคอกเลย <laughs> ผสมมา2คอก3คอกแล้วเบอร์แข้งดีทุกคอกเลย เบอร์แข้งดีทั้ง3คอกเลยน้องเอาไปเลี้ยง ชอบแม่นี้ชอบก็ชอบ แต่เสียงเดียวคือมันยืนเวลายืนแล้วยืนไม่สวยหลังค่อม ยืน หลังโก่งๆไม่ใช่หลังโก่งยืน มันยืนไม่ตรงยืนเป็น ยืนแอนแอน นี่จะแดงใหญ่ แดงใหญ่กำลังผัดขน กำลังถ่ายขนกำลังผัดขน แดงใหญ่ แดงใหญ่ อันนี้ได้จับเข้าล็อกเดี๋ยว ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวจับเข้าล็อกเพราะว่าจับตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎ YouTube อันนี้พามาดูลูก แม่มะขาม แม่มะขามมีพี่เขา ซื้อตัวลูกเจ้าแดงใหญ่ตัวใหญ่ไปตัว228ไปลูกเจ้าแดงใหญ่ ก็เลยพี่เขาขอตัวนี้ก็เลยแถมให้พี่เขาไป พี่ก็อุตส่าห์อุดหนุนตัวใหญ่อุดหนุนตัว เกรด VIP <laughs> ก็เลยพี่ก็ขอ ตัวที่มันตีกันวันนั้นตัวที่มันทะเลาะกันวันนั้นน่ะตัวที่มันหน้าบวมเนี่ยตัวนี้ ตัวที่มันหน้าบวมที่มันทะเลาะกันกับคู่เกิดมัน ทะเลาะกันวันนั้น <laughs> นี่ก็ปกติหางกระดกดีหางชี้ขึ้นฟ้าดี <laughs> เดี๋ยวแถมตัวนี้ให้ไปนะเดี๋ยวแถมตัวนี้ จะมีตัวขางอเดี๋ยวผมแถมขางอไปให้ด้วย แต่ว่ามัน ทำแม่ได้ปกตินะครับผมเพราะว่าลูกออกมาก็ ลูกปกติลูกไม่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์นะครับผมไอ้พวกขางอขาอะไรเนี่ยขาเรียกขาอะไรขาเขขางอ ทะเลาะกันละเดี๋ยว เข้าไปลูกเข้าไปเข้าไป ไปลูกเข้าไป ลูกเข้าไป เก็บลูกไก่ก็อุ้ย เข้าไปลูกเข้าไป นี่ลูกเจ้าเลียว ลูกเจ้าโลเดี๋ยวผมขอ เปิดไว้แพงก่อนนะผมเปิดไว้ 5,000 คู่ละ 5,000 ก่อน ยังไม่อยากแบ่งเดี๋ยวขอเช็คก่อนไม่มั่นใจ เพราะว่าพ่อเขายัง ไม่เคยออกสนาม ยังไม่เคยออกประกวดก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเดี๋ยวลองเช็คลูกเขาก่อนนะครับผม ลองเช็คลูกเขาก่อน มันมีอยู่3แม่ไม่รู้แม่ไหนจะดี ต้องเอาลูกๆเขาออกสนามดูก่อน แต่ว่าผมก็ทับไปเรื่อยๆนะเพราะว่าลูกๆเขาแววดี จิตใจดุตั้งแต่เล็กเลย ทะเลาะกันทุกวัน <laughs> ไอ้นี่ก็จะเริ่มร้องอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจับแยกออกไปแล้วไปทับ ใหม่คอกหนึ่ง หรือว่าแบ่งได้จะแบ่ง ยังไม่แบ่งดีกว่ายังไม่แบ่งยังไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจเดี๋ยวมันจะเสีย เพราะว่ายังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ 100% ยังไม่มั่นใจพ่อมัน ไอ้เจ้าแสน บางคนดื้อมากจับไม่ได้เนี่ยจับไม่ได้เลยใกล้ไม่ได้เลย กระโดดบินจนหางงอหมด ลูกแม่เดือยเนี่ยลูกแม่เดือย ลูกแม่เดือยก็ มีอยู่9ตัวเมื่อเช้าทะเลาะกันน็อกไป3ตัว ไม่รู้ฟื้นหรือยังเอาไปขังไว้ สลบไป3ตัวไม่รู้ฟื้นหรือเปล่า ลูกแม่เดือย ลูกแม่เดือยผมปล่อยคู่ละ 1,500 นะครับผม3 เดือนคู่ละ 1,500 ลูกแม่เดือย เป็น แม่นางเอก เป็นแม่นางเอก <laughs> ประจำฟาร์ม เป็นแม่นางเอก ให้ดูลูกๆพี่เห็นพี่เขาถามนะพี่ทางโคราชถาม มาลูกแม่เดือยครับถามมาลูกแม่เดือยลูกได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับผมเดือนหนึ่งแล้ว ลูกแข็งแรงมากนะผมแต่ว่าเมื่อเช้ามันทะเลาะกันไป3ตัวน็อกไป3ตัว ก็เลยแยกไปขังใส่ ตู้อบไว้ เอาปล่อยอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวก็ตุยนะครับผม ถ้าลูกดีไอ้ตัวนี้ผสมผมผสมมันนั้นไว้ผมผสมเจ้าแดงใหญ่ไว้ ผสมแดงใหญ่ไว้ของพี่เบอร์แข้งดีมากตัวนี้ เป็นแม่ที่จ่ายลูกถึงสนาม เกรดชนแพงนะครับผมเกรดชนแพงลูกๆของแม่เดือย ที่เรียกแม่เดือยเพราะว่าแข้งเขามีเดือย ไม่แข้ง แข้งตัวเมียแต่ว่าแข้งมีเดือย เดือยยาวเป็นเซน <laughs> เดือย และเป็นไก่ที่ตีเจ็บมากจ่ายลูกตีเจ็บมากแม่นี้ โดนจังๆ 2-3 ทีเรียบร้อย เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผม ลูกเจ้าแดงใหญ่คอกที่ผสมแม่ของลูกสาวเจ้าแสนมงคล ชื่อแม่น้ำตาลนะครับชื่อแม่น้ำตาล เป็นชื่อที่ แฟนเขาตั้ง <laughs> คนให้น้ำให้ข้าว คนให้น้ำให้ข้าวเขาตั้งชื่อไว้ชื่อแม่น้ำตาล นี่นะแม่น้ำตาลนะครับผมผสมเจ้าแดงใหญ่ไว้ตัวนี้เดือนหน้าก็ได้แบ่งแล้วนะครับผม ตัวนี้บอกไปแบ่งคู่เท่าไหร่เนาะ คู่ละพันคู่ละพันเอาไปคู่ละพันนะครับคู่ละพัน3 เดือนคู่ละพัน4 เดือนคู่ละ1,500เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเลยครับผมอัปเดตลูกไก่ให้เรื่อยๆนะครับ เห็นพี่ๆแชทมาถามนะไลน์มาถามแชทมาถาม มีข้องนี้นะข้องนี้ที่โตสุด ข้องนี้โตสุดมีข้องหนึ่ง ลูกเจ้าแสนมงคล มีข้องหนึ่งข้องนี้ข้องนี้ แต่ว่าข้องนี้จะเป็นรอยเล็กเป็นรอยเหนือรอยอีสานรอยเหนือ เป็นรอยเล็ก แม่ก็เป็นคู่เกิดเจ้าลีโอ ลูกๆก็จะเป็นรอยเล็กรอย2 2 3 2 4เป็นรอยเล็ก ลูกๆเป็นลูกๆของเจ้าแสนมงคลนะครับเป็นลูกๆพ่อเขา กำลังให้ทับแม่ลาย แม่ลาย แม่นี่ก็คู่เกิดเก่งมาก ออกสนาม เบอร์แข้งนี้มากไวเบอร์แข้งดี รอย24 25คู่เกิดเขา เหลี่ยม IQ นะเป็น เจ้าลีโอสายเจ้าลีโอจะเป็น IQ เป็นเหลี่ยม IQ นะครับเป็นไก่ที่ ใช้สมองใช้กำลัง ไม่ใช้กำลังนะ <laughs> ไม่ใช้กำลังอย่างเดียวใช้สมองด้วย <laughs> บางทีมันติด เรื่องกฎมันเลยพูดยาก บางคำพูดไปเดี๋ยวต้องไปนั่ง ดูคลิปแล้วก็ตัดออก ไม่งั้นผิดกฎเดี๋ยวโดนลบ เดี๋ยวโดนลบช่อง คู่เกิดเจ้าลีโอนะคู่เกิดเจ้าลีโอเป็นแม่สายคู่เกิดเจ้าลีโอ ลูกๆเขาร้อยเล็กนะลูกๆร้อยเล็ก ตัวนี้น่าจะเป็นคอกแรกมั้งเนี่ยเป็นคอกแรก คอกแรกผมยังไม่กล้าปล่อย ต้องรอเช็คลูกก่อนดูแนวทางลูกเขาก่อน คอกแรก ดูแนวทางลูกเขาก่อนนะครับผมดูแนวทางลูก เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ